สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเงินทองไม่ต้องเครียดนะคะ วันนี้พี่ตู่บอกไว้ค่ะว่าจะนำเรื่องราวความรู้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับการทำพินัยกรรม มาฝากแฟนๆรายการเงินทองไม่ต้องเครียดกันค่ะ แต่พอได้ยินคำว่าพินัยกรรมหลายคนบอกว่าโอ้เป็นอะไรที่ค่อนข้างไกลตัวนะคะ และที่สำคัญเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากได้ยินกันสักเท่าไหร่ เพราะว่าดูเหมือนเป็นคำที่บอกถึงนัยยะอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยจะดีสำหรับคนไทยเท่าไหร่นักนะคะ แต่แท้ที่จริงแล้วถ้าเราลองมองลึกลงไปนะคะ พินัยกรรมเองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะที่ส่วนใหญ่แล้วจำเป็นจะต้องทำนะคะหนึ่งเลยก็เพื่อดำรงไว้ซึ่งความไม่ประมาทและที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือส่งต่อความมั่งคั่งนั้นผ่านไปให้ทั้งทายาทและก็ลูกหลานเนี่ยอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ต้องมีปัญหาอะไรกันนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะพี่ตู่เลยชวนพี่สุธีนะคะซึ่งเป็นมือกฎหมายของทางกองทุนบัวหลวงนะคะมาเล่าให้ฟังกันนะคะว่าพินัยกรรมนั้นสำคัญชะไหนใครที่ควรจะต้องทำกันบ้างแล้วถ้าคิดจะทำพินัยกรรมนั้นจะต้องทำกันอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้มาหาคำตอบพร้อมกันอดใจรอแป๊บเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเงินทองไม่ต้องเครียดนะคะ ในสัปดาห์ที่เราจะคุยกันเรื่องการส่งต่อความมั่งคั่งให้กับทายาทกับพี่สุธีนะคะ
ครับพี่
ก่อนอื่นพี่สุธีเรามาทบทวนว่าในสัปดาห์นี้มีวันสำคัญอะไรในอดีตบ้าง
ครับพี่
นะคะอันแรกก็คือ สิบสี่ มกราคม
ครับ
สองห้าหนึ่งห้า เป็นวันที่สมเด็จพระราชินีนาถมาร์กาเรเตอร์ที่สองแห่งเดนมาร์ก เสด็จขึ้นครองราชสมบัตินะคะ
อ่า
แล้วก็พอ สิบห้า มกราเนี่ยเป็นวันเกิดของมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์
อ๋อ
นะคะคนนี้เป็นคนที่เรียกร้องสิทธิพลเมือง
ใช่ครับ
นะคะต่อสู้การเหยียดผิวเขาเกิดในเมืองแอตแลนตาจอร์เจีย แล้วก็ สิบห้า มกราคม สองสี่สามแปด อังกฤษกับฝรั่งเศส ทำสัญญา หก ข้อเพื่อกำหนดเขตแดนในแหลมอินโดจีน
ครับ
ระบุให้กรุงสยามเนี่ยเป็นดินแดนกลางที่ทั้งสองประเทศอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยจะไม่ส่งทหารเข้าไป
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
และกันชนครับตอนนั้นและกันชน
อ่ารัฐกันชน นะคะ แล้วก็ วันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าห้าหนึ่ง นี่เอง นะห้าปีที่แล้วเป็นวันก่อตั้งสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส
อ๋อ
ทีวีสาธารณะช่องแรกของประเทศไทย
ครับ
นะคะ พอถัดออกมา สิบหก มกราคมเป็นวันอะไร
สิบหกมกราเป็นวันครูใช่ไหมครับ
เออ เป็นวันครูแห่งชาตินะคะ
อ่าเป็นวันครูครับผม
พี่สุ พี่สุธีเนี่ยสมควรได้เป็นครู นะคะ แล้วก็มี สิบหก มกราคม สองสี่ห้าหนึ่ง นะคะ
ครับ
ทีมสำรวจอังกฤษ นำโดยเซอร์เออร์เนสต์ เอช แซคเคิลตัน ค้นพบขั้วแม่เหล็กใต้ของโลก
โอ้
นะเรามีทั้งวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์นะ
ครับพี่
สิบเจ็ด มกราคมวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
ครับ
นะคะ แล้วก็เป็นวันเกิดของคุณมีชัยวีระไวทยะนะคะ
อ่า
มูฮัมหมัดอาลี รู้จักไหม
โอ้รู้จักครับนักมวยครับนักมวยอ่า
เอ่อนักมวยฉัตรชัยเปล่งพานิช
นักแสดงครับ <laughs> นักแสดงครับ
เอ่อจิมแครี ที่เล่นตลกตลกอะนะแล้วก็มิเชลโอบามากับต๋องสิทธิ์ชอยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ <laughs>
พอปี สองสามเจ็ดหก เป็นวันที่ เจ้าฟ้ามงกุฎในขณะนั้น
ครับ
นะคะทรงผนวดอยู่ก็คือรัชกาลที่สี่
อ๋อครับ
พระจอมเกล้าเนี่ย
ครับครับ
ทรงพบศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเขาถึงเอาวันที่นี้เป็นวัน
รามคำแหง
รามคำแหงค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็พอพอปี สองสี่สามศูนย์เนี่ย
ครับ
กองทัพเรือฝรั่งเศสเออโทษนะคะกองทัพฝรั่งเศสยึดเมืองไลในสิบสองจุไทยโดยอ้างว่ามาช่วยปราบฮ่อ
<laughs> ข้ออ้างเขาข้ออ้าง
เราอย่าลืมนะคะว่าเราเคยโดนรุกรานกันอย่างไร
ครับ
นะคะ แล้วก็พอปี สองสี่แปดสี่ เป็นยุทธนาวีเกาะช้าง
อืม
นะคะกองเรือรบราชนาวีไทยเข้าปะทะต่อสู้กับกองเรือรบฝรั่งเศสที่เข้ามาลุกรานเรา เขาล่วงล้ำเข้าสู่น่านน้ำด้านจังหวัดตราด
ครับ
นะคะ ในกรณีพิพาทไทยอินโดจีนฝรั่งเศส
ครับพี่
นะคะ ซึ่งเชื้อเหล่านี้ก็ยังสืบทอดไปจนถึงปัจจุบันเราต้องเรียนรู้ให้ดีแล้วก็ทำความเข้าใจมันให้ดีเพราะว่าเราก็จะก้าวเข้าสู่
ครับ ครับ ครับพี่
เอ อี ซี
ครับพี่
นะคะ ประวัติศาสตร์แต่ละที่เขียนไม่เหมือนกันในเรื่องเดียวกัน
ครับ
และสุดท้าย วันนี้นะคะ เมื่อปี สองห้าสามสี่ เกิดสงครามอ่าวเปอร์เซียแล้วเป็นวันที่บอกบุชประกาศ ปฏิบัติการพายุทะเลทรายเริ่มต้นขึ้น
ทะเลทราย อ๋อครับพี่
นะคะ นั่นคือการรุกรานการอะไรกันทั้งนั้นนะคะ
ครับ ครับ
นั้นวันนี้ ชีวิตมันมีความเสี่ยงเยอะเหลือเกิน
ครับ
เราไม่รู้หรอกว่าใครจะมารุกรานเราหรือจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา
ครับ
นะคะ จะอยู่จะตายเมื่อไหร่ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเรามาพูดกันถึงเรื่องการถ่ายทอดส่งต่อความมั่งคั่งให้ลูกหลาน
เป็นการเตรียมพร้อมอย่างหนึ่งครับพี่เป็นการเตรียมพร้อมอย่างหนึ่งของชีวิต
อืมเป็นการเตรียมพร้อมอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
คือคนไทยมักจะคิดว่าเอ๊ะมันแช่งตัวเองหรือเปล่าที่ทำอย่างนั้น แต่พี่ว่าไม่เลย
อ่า ครับใช่
เราควรจะต้องเตรียมพร้อมไว้
ถูกต้องครับพี่ผมเห็นด้วย
นะ สิ่งที่ควรจะทำคืออะไรคะ
อ่าสิ่งแรกคืออ่าตอนนี้ต้องสมมุติก่อนว่าถ้าวันนี้หรือพรุ่งนี้เราเสียชีวิตไป
เออ อืม
เราคิดว่าอะไรที่จะเป็นภาระกับคนข้างหลังหรือเป็นอะไรที่ทำให้เรานอนตายตามไม่หลับ
เผาศพสิ เป็นภาระ
<laughs> ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่เราจัดการได้ก่อนที่จะตายก็คือก็คือเรื่องทรัพย์สิน
ใช่ ค่ะทรัพย์สิน
ก็คือเรื่องทรัพย์สินว่าว่าจัดการก่อนได้
จัดการทรัพย์สินก่อนตาย
จัดการทรัพย์สินก่อนตายว่าถ้าเราตายแล้วเนี่ย ทรัพย์สินตัวเหล่าต่างๆของเราเนี่ยจะไปตกทอดกับบุคคลไหนที่เหมาะสม ผมจะเน้นเน้นย้ำว่าที่เหมาะสมเพราะว่าเนี้ยคือมันจะเป็นการสืบทอดต่อไปถ้าตกในมือคนที่ไม่เหมาะสม
อ่า
มันก็จะหมดจะเสื่อมถอยลง
อืม
นะครับเช่นเช่นเช่นธุรกิจต่างๆถ้าไปลงในมือทายาทที่ไม่รู้จักธุรกิจมันก็จะหมดแต่ถ้าไปลงใน
เออ รักลูกคนเนี้ย
คือลง
พอคนอื่นเลยให้มานะที่มันเกเรเก่งมาเลย
ใช่ใช่ครับอย่างนี้ครับคือถ้าถ้าไปลงที่คนไม่เหมาะสมไอการสืบทอดตรงนี้มันจะไม่เกิดขึ้น
อืมเอ้ยเป็นแง่คิดที่ดี
นั้นเรา เรา เราเองก็เลยบอกว่าเฮ้ยก่อนจะตายเนี่ยถ้าเราอยากให้ธุรกิจมันไปอยากให้ทรัพย์สมบัติที่มันงอกงามงอกเงยขึ้นไปเนี่ยเราก็ไป
อือหือ
ส่งให้กับคนที่เหมาะสมที่รู้คุณค่า
ค่ะ อ่า
ครับผม
นั่นก็คือหนึ่งต้องรู้ก่อนเรามีทรัพย์สินอะไรบ้างทำรายการทรัพย์สินให้ดีมันอยู่ที่ไหนยังไง
มีทรัพย์สินอะไรครับถูกครับ ถูกครับ
นะฮะทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องการส่งทอดให้กับทายาทที่เหมาะสมมันก็ต้องมีเป็นคำสั่งอะไรสักอย่าง
ถูกครับ ครับผม ใช่ครับเป็นเป็นที่มาของการทำ
ที่ถูกต้องตามกฎหมาย
อ่ะถูกต้องครับเป็นการที่มาของการทำพินัยกรรม
ค่ะ
นะพินัยกรรมก็คือตามความตามตามกฎหมายแล้วคือเป็นคำสั่งสุดท้ายของบุคคลที่จะจัดการทรัพย์สินเมื่อเขาตายไปแล้ว
อืม
นั้นคำสั่งสุดท้ายเนี่ยสาระสำคัญของพินัยกรรมมันก็คือว่าวันที่
วันที่
เพราะวันที่อย่างเช่นถ้าเราทำวันนี้ทำพินัยกรรมวันนี้ปรากฏว่าอ่าทรัพย์สินปรากฏว่าอีกหนึ่งเดือนหนึ่งปีต่อไปเราก็มาทบทวนกันว่ามีทรัพย์สินอะไรเพิ่มเติม
อืม
มันก็จะมีคำสั่งที่สองหรือรอทบทวนทุกๆหกเดือนหรือทุกๆปีสองปีไอ้คำสั่งสุดท้ายนี่เป็นสิ่งสำคัญ
อืม ทำไมต้องทบทวน
เนื่องจากคนเราก็
นอกจากทรัพย์สินเพิ่มทรัพย์สินลดอ่ามีอะไรจะต้องทบทวนอีกล่ะ
อ่าใช่ครับถูกครับ อ่าทบทวนความเหมาะสม
อ๋อ
ทบทวนว่าหนึ่งมีทรัพย์สินเพิ่มทรัพย์สินลดทรัพย์อ่าบางคนกำหนดบางคนนะครับโทษทีกำหนดไว้ทายาทอาจจะเสียชีวิตก่อน
อืม อ่า
ก็ไม่แน่อีกเหมือนกันนั่นก็มีการทบทวนเรื่องทรัพย์สินเรื่องความเหมาะสมเรื่องตัวทายาท
อ่า หรือทายาทคนที่จะรับซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นลูก
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น
เป็นใครก็ได้
จำเป็นใครๆก็ได้เพราะเป็นเป็นสิทธิ์ของเราในการจัดการทรัพย์สินของเรา
เออ
นะครับ
เผื่อคนที่เราเคยกำหนดเอาไว้เนี่ยมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมแล้ว
ไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมแล้วเราก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนแปลงได้
อื
เปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่สามารถที่จะสืบทอดธุรกิจของเราความมั่งคั่งของเราต่อไปได้
ม แล้ว แล้วเวลาทำพินัยกรรมอย่างนี้มันไม่อันตรายกับชีวิตเราเหรอคะ
อ่ามันมีหลายแบบนะครับพินัยกรรมเองก็มีหลายแบบว่าถามว่าอันตรายไหมไม่อันตรายเพราะว่าเป็นทรัพย์สมบัติของเรานะครับทายาทก็เป็นเป็นสิ่งที่เราจะจัดการบางอย่างพินัยกรรมบางแบบก็อาจจะไม่ต้องเป็นต้องเปิดเผยคนอื่นเลย
เออ เออ
บางแบบก็อาจจะมีพยานบางบางแบบอาจจะไม่ต้องเปิดเผยคนอื่น
อ่า แล้วที่ไม่เปิดเผยกับคนอื่นเนี่ยเวลาเราตายไปแล้วเนี่ยมันจะมาเปิดเผยได้ยังไงล่ะ
ครับ มีหลายวิธีในกรณีที่ทำเองก็เก็บไว้แล้วบอกว่าอยู่ในนี้นะ
อืม
ก็ยังไม่ไม่เปิดหรือไปไปที่เขตไปทำเขาเรียกพินัยกรรมแบบเมือง ก็ทำกับราชการก็ไปเก็บไว้ที่ราชการบอกลูกหลานว่าอยู่ที่ที่เขตก็ได้เหมือนกันลูกหลานก็จะไม่รู้
อ
ครับมีหลายวิธีดูตามความเหมาะสมของสภาพของแต่ละครอบครัวได้
ื ม สมมุติไม่ได้บอกลูกหลานแต่มีพินัยกรรมที่เกตถ้าเราตายเขาต้องไปแจ้ง
ใช่ครับถูกครับ
เขาจะมี mark ไว้ไหมว่าคนนี้มาทำพินัยกรรม
อ่าโดยโดยโดยหลักเนี่ยควรจะต้องบอกใช่ครับใช่ครับเป็นทรัพย์สมบัติของเรา
ควรจะ แต่อย่าไปเชื่อ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยต้องมีอีกคนรู้ว่า
ว่าอยู่ที่ไหน
ฉันมีทำพินัยกรรมแต่ฉันยังไม่ได้เปิดเผยนะเปล่าประกาศเลยทำไว้แล้ว
ใช่ครับ อ่าอ่า
มันอยู่ที่เขตยังไม่ได้เปิดเผย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมนี่ก็เป็นการเอ่อ ป้องกันความเสี่ยงได้อย่างหนึ่งนะ
ได้ครับได้ครับพี่
ค่ะทีนี้ใครล่ะจะทำพินัยกรรมได้บ้าง
จริงๆโดยทั่วไปเนี่ยคนทั่วไปคนปกติทั่วไปที่ภาษากฎหมายเขาเรียกว่าคนที่มีความสามารถไม่ใช่ไร้ความสามารถไม่ใช่วิกลจริตสามารถทำได้หมด
อ่าฮะ
แต่ก็มี กำหนดขอบเขตของอายุเอาไว้คือสิบห้าปีบริบูรณ์ถึงจะทำได้
ไม่ต้อง บรรลุนิติภาวะยี่สิบอันนี้เป็นข้อยกเว้นใช่ไหม
ไม่จำเป็นต้อง เป็นข้อยกเว้นนิติกรรมทั่วๆไปคือยี่สิบนะครับหลักทั่วไปแต่นี่พินัยกรรมเป็นข้อยกเว้นไว้อย่างหนึ่งนี่แสดงถึงความสำคัญของพินัยกรรมกฎหมายยังมีข้อยกเว้นไว้ให้
อืมอืม ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราเราย้อนมาถึงตรงนี้นิดนึงตะกี้เราพูดว่าคนที่เหมาะสมที่จะได้รับอะไรต่างๆนะฮะ
ครับพี่ ครับ
แล้วก็ถ้าเราไม่บอกไว้มันก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นของใครกับการที่ยกให้ใครก็ได้ เนี่ยประเด็นพวกนี้มันเกิดคำถามอย่างหนึ่งเช่นว่า
ครับ
หนึ่ง ถ้าเรา มีอะไรอยู่ก่อนที่เราจะสมรส
ครับพี่
นะฮะแต่เราไม่ได้จดไอ้ตรงนั้นเอาเป็นสินเดิม
ครับ ครับพี่
ช่วงที่เราสมรสแล้ว
ครับพี่
ตรงนั้นอะ
ครับ
ทำยังไงเป็นตกลงเป็นของใครหรือต้องหารสอง
จริงๆแล้วถ้า ถ้าถ้าถ้ามีทรัพย์สินก่อนจะสมรสตามกฎหมายแล้วถือว่าเป็นสินส่วนตัวสินส่วนตัวแล้วคู่สมรสก็ไป
ค่ะ ค่ะ
คู่สมรสจะไม่มีสิทธิ์ในส่วนนี้ มันก็จะเป็นทรัพย์สมบัติของส่วนตัวของเราถ้าเราถ้าเราทำพินัยกรรมไว้ตัวนี้เราสามารถที่จะบอกได้เลยว่าตกเป็นของทายาทของเราแต่หากไม่ทำพินัยกรรมก็ตกก็ตกเป็นตามสัดส่วนที่กำหนดไว้
เออ ซึ่งเป็นตามกฎหมายปกตินะฮะก็คือตามทายาทอะไรต่างๆนั่นก็คือ
ไปตามกฎหมายปกติใช่ครับใช่ครับ ครับแต่ถือว่าเป็นสินส่วนตัวครับพี่
แล้วสินสมรสแล้วจะรู้ได้ไงเป็นสินสินส่วนตัวจริงๆมันไม่ได้ประทับวันที่ไว้อะ
อ่าดู อ่าของบางอย่างเนี่ยของบางอย่างเนี่ยถ้ามีทะเบียนเช่นเช่นบ้านมีวันที่มีทะเบียนอย่างนี้จะชัดเจนว่าเป็นสินเป็นสินเกิดขึ้นก่อนหรือเกิดขึ้นหลัง
อ่าฮะ โอเค อือฮึ
ถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดขึ้นก่อนแล้วไม่มีทะเบียนจริงเนี่ยตามกฎหมายก็โดยหลักการนะครับเขามองว่าเป็นโดยให้สันนิษฐานก่อนเป็นสินสมรส
โอ้ยรวยเลย
<laughs> ให้สันนิษฐานก่อน
<laughs> งั้นคนที่มีทองเป็นก้อนๆเก็บเอาไว้แล้วไม่ได้มีหลักฐานเนี่ยนะคะ
อ่าต้องครับผม
ไปไปย้อนหลังได้ใช่ไหม <laughs> ว่าต้องไปบันทึกไว้หน่อยว่าได้เมื่อไหร่อะไรนะคะไม่อย่างนั้นตามกฎหมายจะถือเป็นสินสมรส
<laughs> ครับครับ สมรสครับสันนิษฐานสันนิษฐานครับผม
อ่านะคะซึ่งนี้แล้วแต่ว่าเราจะ บริหารจัดการเรื่องพินัยกรรมกันยังไงภายในนะคะ
การยังไง ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ส่วนตะกี้ที่บอกว่าเด็กอายุสิบห้าก็ทำได้แล้ว
สิบห้าปี ทำได้แล้วครับ
นะเดี๋ยวเราก็ต้องคุยกันนี้สิ
ครับ
รูปแบบของพินัยกรรม
อ่าครับพี่
และก็หลักในการทำ
ครับพี่
นะคะเดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีตอนนี้หยุดพักก่อนให้ไปเตรียมคำถามก่อนพี่มีคำถามเยอะเลยเรื่องนี้
ครับ ได้ครับ ได้ครับได้ครับยินดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ อ่ะนะคะเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งคำถามเยอะเลยพี่ว่าเวลาไม่พอ
ครับพี่
พินัยกรรมมีกี่รูปแบบ
อ่าปกติในในกฎหมายเองสรุปสั้นๆก็คือว่าโดยในในตัวกฎหมายเองมีบอกก็กำหนดไว้หกรูปแบบ
หกรูปแบบ
หกรูปแบบรูปแบบรูปแบบแรกรูปแบบทั่วทั่วไปรูปแบบทั่วไปคือที่ที่เห็นกันเยอะๆบ่อยๆก็คือว่ามีการพิมพ์นะครับลงวันที่เขาเรียกแบบทั่วไปมีการพิมพ์ลงวันที่
ค่ะ
เซ็นชื่อมีพยานสองคน นะครับแบบแรก
พิมพ์มือที่เราเป็นคนเซ็นชื่อถ้าเราเป็นคนทำและมีพยานสองคนเป็นใครก็ได้
เราเป็นคนเซ็นชื่ออย่างเดียวมีมีพยานสองคนใครก็ได้ครับแต่พยานนี้จะต้องไม่เป็นคนที่รับมรดก
ค่ะ อ๋อพยานห้ามเป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์จากมรดกเรานะ
ห้ามรับ ห้ามเป็นคนผลประโยชน์นั้นเพราะการครับอันดับสองก็คือกรณีของทั่วเขียนเอง
ค่ะ
คือไม่อยากให้มีพยาน กฎหมายก็เปิดได้เขียนเอง
เออ ความลับ
ก็เขียนเป็นลายมือตัวเองหมดเลยวันที่เป็นความลับอย่างนี้เป็นความลับก็ปิดผนึกก็ว่าเนี่ยเป็นของเราเองลายมือเราเองหมดไม่ต้องมีพยานอันนี้
เออ เออเออ ค่ะ ค่ะ
นะครับแบบสามเขาจะแบบแบบเมืองแบบเอกสารเมืองก็คือเดิน
ที่ว่าไปอำเภอ
ไปพร้อมพยานไปที่อำเภอ
ไปที่เขตอ่า
ไปที่เขตไปที่เขตไปที่เขตทำนะครับกับราชการ
อ่าฮะซึ่งต้องมีพยานจากเราไปด้วย
มีอันนี้มีต้องมีพยานจากเราไปด้วย นะครับนะครับแล้วก็แบบที่สี่ก็คือแบบแบบแบบลับอันนี้ไปที่เขตเหมือนกันแต่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเก็บที่เขต
เออ ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขตจะไม่รู้
แล้วไม่มีใครเซ็นเป็นพยาน
อ่ะทำเสร็จเรียบร้อยก็มีพยานเรียบร้อยในนั้น
ซึ่งพยานก็เป็นคนที่เราเลือกและห้ามรับผลประโยชน์
เราเลือกเองใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เขาก็จะล่วงรู้
ถูกครับถูกครับอันนี้อันนี้แบบที่สามกับแบบที่สี่คือแบบที่สามเจ้าหน้าที่เขาจะรู้ด้วยแบบที่สี่เจ้าหน้าที่จะไม่รู้เก็บไว้อย่างเดียว
อ่า อ๋อคืออันที่สี่นี่ปิดซอง
ใช่ครับใช่ครับ
เจ้าหน้าที่ไม่เห็นค่ะ
ใช่ครับแบบที่ห้าเขาเรียกแบบคับขันนะครับแบบแบบด้วยวาจาความหมายคือกรณีที่เขาเปิดกฎหมายเปิดช่องว่าถ้ากรณีที่เกิดเหตุพฤติการพิเศษที่คับขันเช่นใกล้จะจวนจะเสียชีวิตและนึกขึ้นมาได้ทันทีว่าอยากอยากจะมอบอะไรให้ใคร มันเขียนไม่ทันละ ก็ให้พูดกับพยานมีอย่างน้อยสองคน
เออ เหมือนอย่างกำลังสมมติสมมติตัวพี่ตู่เองป่วยกำลังอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล
ครับพี่ อ่า
แล้วก็อ๋อมาแล้วลูกหลานกันมาดูใจเลยเออทรัพย์สมบัติเรียบร้อยหมดแล้วนะ
อ่า อ่าก็ได้เหมือนกัน ครับ
มันอยู่ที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 ่ไง
<laughs> โอ้ถ้าอย่างนั้น
อย่างนั้นหรือเปล่า
<laughs> ยังไม่ได้ยกให้ใครเลยได้นั่นโดยหลักการเขาคือว่าเปิดช่องไว้
<laughs> ลูกหลานต้องจับเขย่าฟื้นขึ้นมาฟื้นมาบอกเดี๋ยวนี้
<laughs> โดยโดยหลักเขาจะเปิดช่องไว้ว่าถ้ามันมีกรณีที่ทำไม่ได้จริงๆก็ด้วยวาจายอม
อ่า
ยอมนะครับยอม
ไอ้ที่เขียนด้วยลายมือตัวเองเนี่ย
ครับพี่
ต้องทำยังไงพี่สนใจอันเนี้ย
เขียนด้วยลายมือตัวเองก็คือทุกอย่างในพินัยกรรมหรือในจดหมายในเอกสารฉบับนั้นเป็นลายมือตัวเองทั้งหมดตั้งแต่วันที่ข้อความทั้งหลายจุดจุด
อืม ซึ่งแบบฟอร์มพินัยกรรมเนี่ยโหลดในเอ่อ
ประสงค์ โดยทั่วไปได้หมดได้ครับเอาหลักการหลักการสั้นๆในในพินัยกรรมโดยทั่วไปคือหนึ่งต้องมีวันเดือนปี
Google ก็มีนะเราหาทั่วไปหาได้ง่ายๆวันเดือนปี อ่าเขียนที่
สอง อ่าวันวันวันเดือนปีที่ทำสองก็คือการจัดการทรัพย์มรดก
อ่า จะให้อะไรกับใคร
จะให้อะไรกับใครนะครับอ่าสามก็คือลายมือชื่อเราลงลายมือชื่อ
อืมอืม
สุดท้ายที่เขาจะเห็นบ่อยๆคือตอนท้ายก็จะยืนยันตัวเองว่าเรานะตอนที่ทำนี่สติดีมีสติสัมปชัญญะไม่ได้ถูกบังคับอะไรทั้งสิ้น
สติดี อ่า แล้วถ้าเราเขียนอย่างนั้นไปแต่เรามีพันธะทางด้านอะไรล่ะ ทายาทตามกฎหมายเนี่ย
อ่าไม่เกี่ยวครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่แตกต่างระหว่างการตายโดยมีพินัยกรรมกับไม่มีพินัยกรรม
เออ
ถ้ามีพินัยกรรมทุกอย่างจัดการทรัพย์สินก็จะตามเจตนาของเราที่เราให้ไว้แต่ถ้าเราไม่มีพินัยกรรมเนี่ยกฎหมายจะเข้ามายุจัดการ
โอเค
ก็คือกฎหมายก็จะแบ่งส่วนเลยไม่สนใจว่าลูกหลานคนนี้เหมาะกับธุรกิจไม่เหมาะกับธุรกิจ
อืม
ภรรยาได้คู่สมรสได้ครึ่งหนึ่ง
อือหือ อือหือ
ที่เหลือแบ่งทายาทคู่สมรสมาแบ่งกับทายาทคนละส่วนส่วนส่วนอะไรที่แบ่งได้แบ่งแบ่งไม่ได้ก็ต้องขาย
นั่นคือถ้าไม่ได้เขียนมันจะไปตามนั้น
ไม่ได้เขียนไว้ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้ เดี๋ยวเราอาจจะเข้าใจผิด สมมุติว่าเป็นคู่ชีวิตกันคู่สมรสจดทะเบียนกันนี่แหละ
ครับพี่
คนหนึ่งเขียนพินัยกรรมไว้อย่างหนึ่ง
ครับ
คนหนึ่งเขียนไว้อย่างหนึ่ง
ครับ
แต่มันมีทรัพย์ที่ร่วมกัน
อ่าต้องบอกก่อนว่า
แล้วเขียนแย้งกัน
ต้องต้องต้องบอกก่อนว่าโดยหลักการเนี่ย ถ้าคู่สมรสใช่ไหมครับเราต้องแยกก่อนว่าทรัพย์สมทรัพย์สมทรัพย์สินของเราเนี่ยเป็นสินส่วนตัวต้องแยกก่อน
โอเค ใช่นั่นคือคีย์
ต้องแยกก่อน
ต้องแยกก่อนว่าอะไรที่ไม่ใช่ทรัพย์สินที่หาทำมาหาได้ระหว่างที่แต่งงานกัน่
เป็นสินส่วนตัว ใช ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะอันนั้นคือเป็นสินเดิมของเราตรงเนี้ยเราเขียนได้ตามใจเราเลย
ใช่ เขียนได้ตามใจเลยใช่ครับ
ยกให้โอบามาก็ได้
ถูกครับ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 
นะฮะแต่ว่าไอ้สินสมรสเนี่ยก็ต้องดูว่าเรามีสิทธิ์อยู่ครึ่งหนึ่ง
สินสมรส อ่าถูกครับถูกครับ
ในครึ่งหนึ่งของเราจะอะไร
จะทำยังไงถูกครับถูกครับ
อ่าซึ่งต้องคุยกันให้ดีไม่ใช่ครึ่งหนึ่งเนี่ยมายกกันคนละต่างหาก
ถูกครับ อ่าจะไปไปกฎหมายบอกว่าห้ามห้ามไปไปทำพินัยกรรมสำหรับสิน ทรัพย์สินของคู่สมรส
อ่า
ไม่ทำไม่ได้ทำไม่ได้ต้องทำได้เฉพาะตัวเองส่วนของตัวเองเท่านั้น
ค่ะค่ะ แล้วถ้าสมมุติ ไปเขียนระบุอะไรไม่ได้เรื่องสินสมรส
ครับพี่
แล้วทำยังไงอะถ้าเราตายไป
อ่าเขียนเขียนก็ยกตัวอย่างถ้าจะเขียนก็คือเรารู้แน่ๆว่าอะไรเป็นของอะไรที่อะไรที่ไม่แน่เราบอกทั้งหมดเนี่ยให้จัดการยังไง
โอเค ก็
ก็บอกได้ก็เขียนเอาไว้ที่ส่วนที่เหลือ
ให้จัดการยังไงหรือให้ใครจัดการก็ได้
ส่วนที่ส่วนที่เหลือจะให้ใครยังไงได้หมดใช่ครับ
อ่าหรือว่าสินสมรสที่อยู่เฉพาะส่วนของเราครึ่งหนึ่ง
อ่าจะ ใช่ครับ
ให้มีการให้ระบุให้คนนั้นคนนี้อาจจะบวกไว้ได้ว่าครึ่งหนึ่งไม่รู้เขาจะจัดการไงก็ได้แต่ขอให้จัดการให้ครึ่งให้ไปให้คนนั้นคนนี้เพราะบางอย่างมันยังแบ่งกันไม่ได้เช่นบ้าน
ให้ ใช่ครับ อ่าใช่ครับใช่ครับ อ่าครับ
เอาอีโต้มาสับครึ่งได้หรือ
เนี่ยครับมันอ่าใช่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 ถ้าผมบัตรบางอย่างแบ่งทันทีไม่ได้
<laughs> เออ เออ
ปัญหาคืออย่างนี้ถ้าไม่เขียนพินัยกรรมไว้เนี่ยลูกหลานจะเอาทันทีเนี่ยขายอย่างเดียวนั้นความการสืบทอดต่อมันจะไม่มี
ใช่ใช่ หาที่
นั้นแทนที่จะปล่อยไว้บางคนรู้คุณค่าเขาบอกอย่ารักษาแต่สุดท้ายบอกว่าเขาก็มีอีกคนนึงบอกเขามีสิทธิ์เนี่ยเขาอยากอยากจะได้เงินใช้
อืม
สุดท้ายผลตอบตกลงกันไม่ได้ มันก็เนี่ยความเดือดร้อนลูกหลานก็จะมีปัญหากันไอ้ตรงนี้ครับประโยชน์ของพินัยกรรม
อืม ค่ะ ใช่ใช่อันน่าสนใจมากเลยนะเนี่ยเนี่ยพี่ตู่หวังนะว่ารายการเนี้ยคุณแม่พี่จะดู
ประโยชน์ของพินัยกรรม <laughs> เผื่อผมด้วยนะพี่
เออเผื่อด้วยก็คือว่านอกจากที่จะต้องหนึ่งเอ่อต้องรู้ละวิธีเขียนแต่ต้องรู้ว่าหนึ่งมีทรัพย์สินอะไรทำบัญชีให้ละเอียดมีอะไรอยู่ที่ไหน
<laughs> ถูกครับถูกครับถูกครับ
สองคัดเลือกคนที่เหมาะสม
เหมาะสมใช่ครับ
ที่จะได้ในส่วนที่เป็นสินเดิม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะฮะแต่สินสมรสนั้นคุณก็เขียนระบุกันได้แต่อย่าลืมว่าสามีภรรยาของเราเนี่ยเขามีส่วนด้วยครึ่งหนึ่ง
อ่ะ ใช่ครับถูกครับ
นะฮะนั้นกำหนดคนที่เหมาะสมที่จะได้ในสิ่งเหล่านั้น
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะอันที่สามก็คือเขียนพิเป็นพินัยกรรม
ใช่ครับใช่ครับ
จะเป็นวิธีไหนก็ตาม
ใช่ครับตาม
คำนึงให้ดีใช้วิธีไหนแล้วก็
ใช่ครับ
คอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆ
ถูกครับถูกครับพี่
เพราะบางทีเราชักจะหมั่นไส้และไอ้ลูกคนนี้มันไม่น่ารัก นะคะแม่ลูกคนนี้น่ารักให้สมบัติเยอะๆหน่อยนะคะ
หลานด้วยพี่
เออหลานด้วยหลานด้วยนะอันอันนี้แต่ว่าคนไทยสนใจเรื่องนี้น้อย
ครับ
จำได้ไหมที่เราเคยไปบรรยายให้กับข้าหบดีซึ่งเป็นเฒ่าแก่
ครับครับ
นะฮะธุรกิจต่างๆ
ครับ
โดยเฉพาะเชื้อสายจีนอย่างเงี้ยปรากฏเขาสนใจกันมากเลย
ครับ ครับ แต่
นะฮะ
เขาไม่กล้าไปบอกพ่อแม่
เขาไม่กล้าไปบอกพ่อแม่
เขาเขากลัวว่าเหมือนจะเป็นการแช่งแต่ที่
เหมือนเป็นการแช่ง หรือเป็นการแสดงความงกความจริงมันไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ครับ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่นะฮะมีทายาทต่อไปไม่อยากให้เขาอยู่อย่างลำบาก
ใช่ครับ
ไม่อยากให้เกิดความแตกแยกและจัดการไม่ได้
เรียบร้อยใช่ครับ
รีบทำซะวันนี้ตัดสินใจทำนะฮะ
เห็นด้วยครับ ถูกครับถูกครับ
เอ๊ะอย่างนี้พี่ต้องไปลางานสักอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย
ทำไมครับพี่
ไปทำคะแนน
<laughs>
<laughs> อยากให้พี่สุธีนะคะเล่าตัวอย่างนิดนึงก็คือว่าที่เคยเจอเอาในชีวิตจริงหรือที่เคยได้ยินได้มาก็ได้ว่าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นกับการไม่ทำพินัยกรรม
ครับพี่ เอ่อสิ่งที่เห็นถ้าถ้าคนที่เป็นกฎหมายเนี่ยไปทนายเป็นทนายเนี่ยบางทีเข้าไปที่ศาลเนี่ยจะเห็นคดีอย่างเนี้ยคดีที่ลูกหลานเนี่ยฟ้องร้องเรื่องทรัพย์สมบัติ
ค่ะ โอ้มันน่าเศร้ามากเลยนะ
คือเราเองคนภายนอกเราเห็นเนี่ยเราก็บอกอืมนะ
อืม
พี่น้องกันบางทีพ่อแม่เขาคงเข้าใจว่าคงจะคุยกันได้เลยไม่ได้เขียนพินัยกรรม
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้ว
อืม
พี่น้องกันบางที ก็คุยกันไม่ได้
คุยกันไม่ได้ทะเลาะกัน
คุยกันไม่ได้ก็ทะเลาะกันก็ตัดสินใจกันไม่ได้ก็ต้องขึ้นศาลไป
อืม
พูดไปให้คนอื่นได้รับรู้เหมือนกัน บางทีบางเรื่องบางอย่างก็
นะ อับอายเราก็มีนะคดีดังๆเยอะนะเกิดจากเรื่องอย่างเงี้ย
อ่าครับ ครับอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยคือ
แม้กระทั่งฆ่ากันตายเองด้วย
อ่าใช่ครับนั้นการจัดการที่เหมาะสมก่อนที่เราจะเสียชีวิตเนี่ย
อืม ใช่
ผมถึงว่ามันเป็นสิ่งที่ที่ควรทำ
แล้วจริงๆพี่ว่าควรที่จะเรียก
ไม่ถึง
คนที่จะได้รับหรือลูกหลานทั้งหมดเนี่ยมานั่งคุยกันเลยว่านี่นะมีการจัดอย่างนี้นะอย่างนี้เพราะเหตุใดเพราะอะไรอันนี้ขอเล่าเรื่องฝรั่งให้ฟัง
ครับพี่
ที่พี่ไปสัมมนาที่แคนาดา
ครับ
สองปีได้แล้วเนี่ยนะคะที่แวนคูเวอร์เขาพูดถึงเรื่อง
ครับ
Family Business นะคะแล้วก็หมายถึงว่าการจัดการความมั่งคั่งของครอบครัวให้สืบต่อ
ครับพี่
เขามีการเลือกคนนะคะว่าจากสิ่งที่เขามีอยู่นี่มีการทำพินัยกรรมอะไรก็ตาม
ครับ
บอกว่าเราต้องกำหนดใน Family ที่จะรับช่วงกันต่อว่าคนนี้รับช่วงเรื่องธุรกิจยังไงคนนี้รับช่วงเรื่องของทรัพย์สมบัติยังไงไงคนนี้จะเป็นที่พึ่งในการตัดสินคดีความถ้ามันมีเกิดขึ้น
อ่า อ่า
อีกคนนึงให้เป็นคนคอยปลอบใจเพราะยังไงมันต้องมีทะเลาะกัน
อ่า
โดยเฉพาะเมื่อมีเขยและสะใภ้
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่าพอเขาคุยกันแบบนี้ทุกคนรู้หน้าที่
ครับ
มันก็ทำให้ความมั่งคั่ง
ปัญหาจะไม่มีเออความมั่งคั่งก็จะต่อเนื่องไปได้
ต่อเนื่องและปัญหาก็ไม่มี
ใช่ครับ ไม่มีใช่ครับ
นะคะ
นอนคนนอนตายเนี่ยตายอย่างตาหลับ
ตายตาหลับไม่ต้องมาบอกว่า
ตายตาหลับ ไม่ต้อง
สมบัติอยู่ที่แอกแอกแอกครอก
อ่ะ ไม่ ไม่ไม่ต้องไปเข้าฝันด้วยพี่
<laughs> โอ้ไม่ต้องไปเข้าฝัน
<laughs> เพราะไม่เพราะมีเพราะนั้นกฎหมายไม่รับรอง
เออลูกหลานจะได้ไม่ต้องเอาศพมาย่ำยีนะคะ
<laughs> เข้าฝัน ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะโอเคค่ะวันนี้เราหมดเวลานะคะก็ต้องขอบคุณพี่สุธีมากนะพี่เองก็ได้ประโยชน์ไปด้วย
ครับพี่ ครับ
นะคะขอให้ทุกคนกลับไปเตรียมพร้อมในเรื่องของตนเองเอาไว้อย่ามองว่าเรื่องนี้เป็นการที่เหมือนกับพูดแล้วให้เป็นการสาปแช่งหรือเป็นการงกขอสมบัติของใคร เป็นการจัดการความมั่งคั่งให้ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้เป็นอย่างดีค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
และอย่าลืมนะคะว่าเรื่องราวความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการวางแผนการเงินให้ครบรอบด้านนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะคะอยู่รอบๆตัวเรานี่เองได้ฟังเคล็ดลับตรงนี้ไปแล้วอย่าลืมย้อนดูตัวเองนะคะว่าเรานั้นเตรียมความพร้อมไว้ให้กับคนรุ่นหลังแล้วหรือยังนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วของรายการเงินทองไม่ต้องเครียดเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันใหม่เวลาเดิมแบบนี้ทาง Money Channel สวัสดีค่ะ